ครับผมสู่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะทีวีชูวันนี้เป็นเกมมีชื่อว่า Minecraft ใน mod ที่มีชื่อว่า mod แปลงร่างนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแบบว่า แปลงร่างหรือว่าเป็นเอาชีวิตรอด1วันที่ผมจะเอาชีวิตรอดก็คือ แกยังไม่ใช่หนู แต่ อันนี้แหละ ปั๊บ นั่นก็คือหมูนั่นเองโอ้โหดูหน้ามัน คนดูหน้ามันดิ วันนี้เจ้าหมูน้อยก็ เราไปเริ่มกันเลยนะไป นี่ก็คือมุมมองของหมูเนาะก็คือเป็นอย่างนี้เนาะ เอ้ยคือหมูนี่คือดีอย่างเนาะ ความสามารถพิเศษมันก็คือเหมือนกับคุณสามารถเอามุดบล็อกที่มันเป็นบล็อกเดียวได้เนาะนี่คือผมสร้างมาเองเนาะนี่ดู นี่เป็นไงฮะนี่ครับดูคุณดูครับนี่ คุณสามารถมุดบล็อกเข้าไปเนาะ จุ๊บนี่ คุณสามารถแบบว่าแอบตรงนี้ได้เนาะ คือความสามารถพิเศษมันดีอยู่นะ นี่ก็ตัดไม่ต้องตัดต้นไม้เนาะคือมุดเข้าไปตัดอย่างนี้ เป็นไง หมูตัดต้นไม้เหรอเอ้ยเพิ่งเห็น ตัดมา ผมก็จะเอาชีวิตรอด1วันนะใช่ โอเค เอานะ จึ๊บโอเคผมก็ไม่ได้เอาชีวิตรอดธรรมดามานานพอสมควรเนาะ แถมประเด็นคือเรามาเกิดที่เฮ้ยมีหมาน้อย สวัสดีเจ้าหมาน้อย มุมมองจะแปลกๆหน่อยนะ ปับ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 เฮ้ย โอเค นั่นไง 2 3ถ้ามันถือบล็อกจะเป็นไง ไม่เห็นมีอะไรถือเนาะ นี่คือผมถือเนี่ยนะ pickaxe นะ หินก็ไม่มีอะไรถือเนาะโอ้ ชึบ มับ ปับ โอ้มาอันนี้ก็ทิ้งเลยเนาะ เฮ้ยจังคืนเลย เร็วไปไหม นี่เธอเร็วไปไหม โอเค 1 2 3ปุ๊บจุบไอ้คุณก็สามารถแอบตีได้เลยเนาะไอ้พวกซอมบี้เนาะมันน่าจะตีเราไม่ถึงมั้ง นะครับมั้งนะ พร้อม โอเค เดี๋ยวนะ เอาดับหาไปเลย อย่าไปเกรงกลัว โอ้โหมีสี่หัวใจแต่ห้าวชิบเป่ง มันจะมืดหน่อยนะผมก็ขออภัยด้วยเนาะ เพราะผมไม่มีฐาน นี่คือผมเปิดแสงสูงสุดแล้วเนาะ ไม่ได้เสียซอมบี้ว่ะเฮ้ย นี่ไงถ่าน โอเค ขอถ่านนะฮะ อันตรายว่ะเฮ้ย ข้อดีคือมันมีหลายอย่างเนาะคืออย่างนี้เนาะ นี่โอ้โห จีเนียส เพิ่มไฟหน่อยฮะ โอเค จะได้สว่างสว่างกันหน่อย ขุดมาขุดมา ป่ะออกถ้ำดีกว่า ไปไปไป ไปฮะ มันไม่กลางคืนเหรอเนี่ย มันกลางคืนช้าจังวะ โอเคในไม่กลางคืนผมก็จะตัดไม้แถวนี้ก่อนเนาะ โอ้โหฝนตกอีกพระเจ้าจอร์จ มา โอเค ข้างบนตอนนี้ไม่น่าจะมีพวกซอมบี้เนาะ ไม่น่านะครับไม่น่าผมใช้คำว่าไม่น่าเนาะ ตัดไป จึ๊บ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  ในช่วงนี้ก็มีพวกโควิดด้วยเนาะผมก็อยากให้ทุกคนว่ารักษาสุขภาพเลยเนาะ ส่วนอากาศเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะหนาวแล้วเนาะ หรือว่าบ้านใครหนาว ก็บอกกันได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วหรือเปล่านะเพราะว่ามันจะสงกรานต์แล้วเนาะ ช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปมาเพราะว่า พอดีว่า มันมีงานที่โรงเรียนไทยอยู่เนาะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บแล้วผมก็จะนั้นด้วย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ใครที่บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครที่อยากว่าอยากถามเรื่องเหน่งก็สามารถถามได้เนาะแต่ผมอาจจะไม่ตอบบางคอมเมนต์นะเพราะว่าผมต้องดูก่อนว่ามัน ควรตอบแล้วไม่ควรตอบนะบอกว่าถามอะพี่เหน่งมีแฟนนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่สามารถตอบได้เนาะผมต้องรอให้เขา บอกว่าตอบเองเนาะ อะไรอะ คิดว่าอะไร และอีกอย่างคือคนที่ถามว่าเมื่อไหร่พี่เหน่งจะเปิดหน้าผมก็เปิดหน้าเขาโอ้โห ผมก็เปิดหน้าเขาแล้วเนาะแต่ส่วนช่องหลักนี่เขาจะเปิดถ้าเขาไม่อยากดูช่องผมก็ไปดูช่องหลักเขาได้เนาะเขาจะเปิดหน้าตอนเขามี sub ถึง 500,000 sub เนาะ ตอนนี้ก็ 360,000 กว่านะคนก็ไปสามารถรีบไปกด subscribe เนาะถ้าใครอยากเห็นว่าเขาเปิดหน้าว่าเป็นของช่องเขาเลยว่าเป็นทางการอะว่างั้นแหละใช่ แล้วก็เขาก็บอกว่าจะรีวิวห้องนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะรีวิวหรือเปล่านะ เพราะว่าห้องเขาผมก็เปิดได้เห็นเหมือนกันเนาะ <laughs> ก็รีวิวห้องนั่นแหละเนาะ แต่ว่าห้องที่ผมรีวิวเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะเพราะตอนนี้คือแบบว่า เขา renovate ใหม่เนาะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอเค ผมว่าผมอยู่ข้างบนดีกว่าไหมเนี่ย ติดอะไรเนี่ย เอ้ยผมติดอะไรอ่ะเอ้ยนี่เอ้ย ตัวติดอะไรเนี่ย แค่นั้นแหละ ไปเลยนะ เฮ้ย พระอาทิตย์มีแสงวะ นี่คือตกดินเลยเหรอ ผมว่าผมลงไปดีกว่าเนาะ เชี่ยวผมต้องหาอาหารด้วยนี่ เฮ้ย โอ้โหจ้วบ เฮ้ยเอา ไม่ตายเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่ผมตกจากที่สูงไม่ตาย what the fuck ไม่ผมตกจากที่สูงไม่ตายเหรอ ลองใหม่สิ จะลองดีไหมฮะ โอ้โหไม่ตายกับผีสิ จีบใช้เล่นนะผมจะกลางคืนแล้วครับผม ใช่ผมต้องนี้ดิ โอ้ยบ้านเราโอ้ในบ้านแล้วครับผมอยู่ซอกหลืบนี่แหละ เฮ้ยสบายเว้ยสบาย เฮ้ยเฮ้ย ฉลาดเว้ย ยืนบ้านแม่งเลย โอ้ย สดชะมัดเลยฮัลโหล เฮ้ยโอ้โหแม่งเหมือนกับเป็นแคมป์เลย เฮ้ยใช้ได้แล้วเนี่ยน่าอยู่น่าอยู่อะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอะกอกเกอร์แล้วอะ ทดหน่อย ชวบชวบชวบปั๊บปั๊บ โอเค โอเค ใส่ไปแล้ว โอ้โห ชิปได้ไหมเนี่ยกดชิปได้ไหมเนี่ยกดชิปได้ไหมวะ แล้วเรากดชิปดิ ก็ได้ปกตินี่หว่า โอเค แต่คือข้างล่างคือ โอ้โหเป็นถ้ำซะด้วยโอ้โห โอ้โหได้ยินแล้วฮะ กลัวอะไร สวัสดีเจ้าพริกน้อยเฮ้สวัสดี โอเคเนาะ เดี๋ยวนะวันนี้อาวุธลับประจำทีมอะ อาวุธลับประจำของผมเลย นี่คือ skeleton ผมได้ยินอะไรบางอย่าง โอเคเนาะ เฮ้ย อ๋อมันโดนนั่น โอ้โหมันลงยากใช้ได้ งี้สิผมจะได้เห็นข้างนอกได้ด้วย ออกมาดูสิ ข้างนอกมีอะไรไหม ไม่มีตัวอะไรเลย น้องมันอาจจะไม่ตีก็ได้เพราะผมเป็นหมูธรรมดา ฉลาด เฮ้ยฉลาดอะ ผมว่าแมวดีกว่า ผมว่านะ เชี่ยวยังไม่มีเนื้อกินเลยนี่หว่า เลือดมีแค่นี้ จะไปรอดได้ไงวะ เชี่ยวโอ้โหไม้มีเต็มกราฟผม เต็มกราฟ โอเค สร้างของสร้างของ สร้างของสร้างของอะ ไว้ ไหนดู หมูไม่ถือโล่นะ เก็บแม่งเก็บแม่งให้หมดนะ โอ้ยของจะฆ่านั่นโชว์นะ อันนี้มันจะฆ่าผมไหม เฮ้ย โอ้โหไม่ฆ่ากับผีสิ โอ้ โอ้ยแปลงร่างโถ่เอ้ย แปลงร่างเอ้ยไม่ใช่ละ ยังไม่ใช่ part นี้ part นี้เราต้องเป็น หมูก่อนหมูหมู อะไรอะไรก็ต้องหมูหมู เอ้ยเกมที่มันมี ผมไม่เจอพวกหมูพวกวัวพวกอะไรเลย เชยหิวจะตายแล้วเนี่ย หิวจนไส้กิ่วฮะ อยู่แต่ในนี้มันไม่หนุกมันไม่ท้าทาย ถึงมันจะเป็นที่กบดานที่ดีที่สุดก็ตาม ไปดีกว่า ชิบหายแล้วผมต้องหาอะไรกินละ โอ้โห ยังแบบโอ้โหภูเขา จำชื่อไม่ได้ อ่ะโอเค อ่าฮะ ว้าว yeah yeah boy โอ้โห ใช่ ซอมบี้ซอมบี้อย่างนั้นเหรอ ว่าเนื้อมันก็สามารถเอามาทำได้ ใช่แล้วแหละ เออ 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 โอ้โหประเด็นคือมึงไม่ drop เนื้อให้กู Amazing โอ้โห มีแต่หมา หมามันไม่ drop เนื้อหมาพี่ ไม่ใช่หมาสิ หมาป่า เชี่ยวผมหิวจะไส้กิ่วแล้ว โอ้โห เอาจริงดิ มีแต่หมาจริงนะเนี่ย ดูดิ มองไปทางไหนก็เห็นแต่หมาเว้ย โอ้ นั่นไง Hello Hello guy โอ้ เฮ้ยอุ้ยไม่ได้แดกอุ้ย กันก่อนมีตัวอะไรมา ไม่มี ขอบใจมากนะที่เป็นบล็อกให้ฉันอะไรวะ อะไรกำลังโดนโจมตีอยู่ตรงนู้นโอ้โหพี่คีเบอร์ เอ้ยผมหิวแล้วพี่ ครับหิวแล้วครับพี่ ตอนนี้คือท้องไส้ผมกิ่วแล้วครับพี่ โอ้ยน้อยเด็กเป็ด มันตีตัวอะไรวะ เชี่ยจะตก เฮ้ย อ๋อฮะ เฮ้ยหมาป่า นายเก่งมาก ไอ้ที่เราจับมันมาเลี้ยงแม่งเลยฮะ มาโง่โอ้โหโอ้ โห มาระเบิดดิ ผมตีหมานี่คือว่าชิบหายเลย คือว่าชิบหาย เอ้ย เอาจริงดิ ผมไม่เจอสิ่งเลยเอ้ยซอมบี้อะ Hello guy เอ้ยนี่มันที่เดิมไม่ใช่เหรอวะ เออ เอ้ย เราได้เนื้อมาแล้ว ไอ้มันแสงสว่าง นั่นมันแสงสว่างชัดๆ โอ้โหไอเวน นี่ไงฮัลโหล โอ้ยเหี้ย กลับไป โอ้โหเกือบตาย นี่เนื้อไก่มาโถเอ้ย โถเอ้ย นี่มัน เจ้าแล้ว โอ้ย แสงสว่าง ฮัลโหล จ้าจ้า แสง สว่างเอ้ย สว่างเอ้ย แสงสว่าง งั้นขอจบเพียงเอ้ยเดี๋ยว อ๋อ ลืมเปลี่ยนตัว เอาใหม่ก็คลิปนี้ก็คงน่าจะมีประมาณนี้นะก็พอของปากของคอนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมก็ มาที่ว่าเร็วๆก็ยังแพ้ล่ะเพราะว่า ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้า บาย
明日を照らすよ Sunshine どこまでも続く目の前に広がる光の先。